เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสาวก Isuzu หลังจากที่มีการเปิดตัวขุมพลังใหม่ MAXFORCE นะครับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 2,164 ซีซี มาพร้อมกับ 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับถือว่าให้พละกำลังแรงม้ามากกว่า 1.9 แต่น้อยกว่า 3.0 ลิตรนะครับแต่เขาบอกว่าถ้านำไปปรับจูนใส่กล่อง ECU เข้าไปนะแรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับวันนี้จะพาเพื่อนนะครับมาอัปเดตในส่วนของราคานะครับแต่ละรุ่นนะของ Isuzu นะครับ Mu-x นะวันนี้นะครับอัปเดตราคา Mu-x นะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับก็จะเข้ามาประจำการใน Mu-x แล้วก็ D-Max นะครับก็จะมาแทนในส่วนของเครื่องยนต์ 1.9 นะครับก็จะถอด 1.9 ออกไปนะครับก็จะมี 2.2 เข้ามาแทนนะครับซึ่ง 2.2 นี้ก็จะมีทั้งรุ่น RS ด้วยนะครับแต่น่าเสียดายนะยังไม่มีรุ่นขับ 4 นะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาไล่เรียงกันนะครับว่าเครื่องยนต์ 2.2 ใน Mu-x นะครับมีรุ่นไหนบ้างแล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้องบอกไปก่อนนะครับว่ามีการปรับขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะมาพร้อมกับเกียร์นะครับ8 สปีดนะครับในรุ่นออโต้นะก็ถือว่า Mu-x นะครับมีเฉพาะรุ่น เกียร์อัตโนมัติอยู่แล้วนะแต่สำหรับ 1.9 ก็ยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับในราคาเดิมนะถ้าใครยังสนใจ 1.9 อยู่ก็สามารถสอบถามศูนย์บริการใกล้บ้านท่านเลยนะครับเพราะว่าน่าจะมีรถอยู่นะสำหรับ 2.2 นะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับ A-Team นะครับเคลื่อน2ล้อนะครับราคา 1,194,000 บาทนะครับก็ถือว่าเพิ่มมาจาก 1.9 ประมาณ 10,000 บาทนะครับและในรุ่นขับ2นะครับ Elegant นะครับ 2.2 ลิตรนะ 1,429,000 บาทนะครับก็เพิ่มขึ้นมาจากElegant 1.9 นะครับประมาณ 10,000 บาทนะครับขยับขึ้นมานะครับเป็น Ultimate นะครับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับตัวนี้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ 1,554,000 บาทนะครับก็เพิ่มจากUltimate นะครับในรุ่น 1.9 ขึ้นมานะครับประมาณ 10,000 บาทนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับรุ่น RS นะครับก็ 2.2 ก็มีให้แล้วนะครับแต่เป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับราคา 1,624,000 บาทนะครับรุ่นนี้นะ 1.9 ไม่มีนะครับแต่ก่อนมีเฉพาะ 3.0 ลิตรนะครับแล้วก็ในส่วนของรุ่น RS นะครับ 3.0 ลิตรนะครับราคา 1,659,000 บาทนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะแล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 3.0 RS 1,759,000 บาทนะครับถ้าเทียบราคาในรุ่นขับ 2 RS นะครับระหว่าง 2.2 แล้วก็ 3.3 ลิตรนะครับราคาห่างกันอยู่ประมาณ 30,000 บาทนะครับตัวเลขกลมๆนะบวกลบอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้นะครับก็ลองไปสอบถามศูนย์บริการใกล้บ้านท่านนะครับ 2.2 ดียังไงถ้าเทียบกับ 1.9 นะแรงบิดแรงม้านะครับอัตราเร่งรวมไปถึงเกียร์นะครับเป็นเกียร์ลูกใหม่นะครับทั้งเกียร์ manual แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับถือว่านำมาแก้ปัญหาในส่วนของการออกตัวการเร่งแซงของ 1.9 รวมไปถึงอัตราการประหยัดน้ำมันได้ดีเลยทีเดียวนะครับแฟนๆแล้วครับคิดเห็นยังไงกับราคาที่เปิดมานะใกล้เคียงกันมากนะครับราคาห่างกันประมาณ 10,000 กว่าบาทนะสำหรับ 1.9 Blue Power ปัจจุบัน แล้วก็ 2.2 MAXFORCE นะครับที่เพิ่งเปิดตัวก็จะประจำการนะครับในส่วน D-Max แล้วก็ Mu-x นะครับเป็นบางรุ่นนะครับสำหรับใครที่รอนะครับขับ 4 นะใน MAXFORCE 2.2 นะครับน่าจะมีให้เห็นในปีถัดไปนะครับปี 2025 นะตอนนี้ก็มีเพียงนะครับเป็นบางรุ่นนะเป็นบางรุ่นย่อยนะครับนี่ Mu-x ก็มีให้ครบทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนท็อปสุดนะครับ RS เลยก็ว่าได้นะครับแต่ล่าสุดนะ Ford เขาก็แก้เกมนะครับหลายคนน่าจะได้เห็นรีวิวแล้วก็นะครับการเปิดตัวของ Ford Ranger นะครับ MSRT นะเป็นเครื่องยนต์ V6 นะครับ 3.0 ลิตรนะ250 แรงม้าอันนั้นเขาแรงมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับถือว่าพละกำลังแรงม้าน่าจะเยอะสุดนะสำหรับกระบะเตี้ยนะครับก็คือแต่งมาให้หมดเลยทั้งภายนอกภายในถือว่ามีความสปอร์ตความแรงความดุดันเลยนะครับหลังจากที่ Isuzu นะเปิดขุมพลังใหม่นะครับไม่ถึง 2-3 วันนะเขาก็มีการเปิดตัวนะครับขายในบ้านเราแต่ราคาก็ถือว่าแรงพอๆกับเครื่องนะครับ 1.749 ล้านบาทนะครับถือว่าห่างจากนะครับเพื่อนนะรุ่นเดียวกันค่อนข้างที่เยอะนะแต่ในบ้านเราถ้าเทียบจริงๆก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะถือว่าเป็นการเปิดตลาดแล้วก็ท้าชนนะครับเจ้าตลาดโดยตรงเลยนะครับดูกันว่าปี 2025 นี้นะ Toyota Isuzu จะตาม Ford ไหมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวสำหรับ Ford Raptor นะ Toyota ก็ตามนะครับเปิดตัว GR นะครับกระบะสมรรถนะสูงและตอนนี้เขาก็นำหน้าไปอีกแล้วถือว่าเป็นการนะครับท้าชนเลยก็ว่าได้นะสำหรับกระบะตัวเตี้ยนะครับที่มีความเร็วความแรงอยู่ในตัวนะครับแล้วแฟนคิดเห็นยังไงครับกับ MAXFORCE ราคาที่เปิดมาใกล้เคียงกับ 1.9 แต่ 1.9 ก็ยังมีอยู่นะถ้าใครสนใจนะครับการดูแลรักษาจะเป็นยังไงสำหรับ MAXFORCE ต้องดูกันยาวๆโอเคครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับการพูดถึงเรื่องราคาของ MAXFORCE นะว่าเปิดราคามาที่เท่าไหร่สำหรับ Isuzu Mu-x ครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์โดยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ